วันนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ร่วมกับ Drift Travel และ Be Happy Tour จะพาเพื่อนๆ มุ่งหน้าสู่ประเทศอิหร่าน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ หลังจากนั่งเครื่องบินมาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เตหะรานแล้วเวลาท้องถิ่นที่นี่ก็ตี 2นะครับ เดี๋ยวจะออกไปนั่งรถครับ อีกประมาณ 6 ชั่วโมงไปที่เมืองอิสฟาฮาน แล้วตอนนี้นะครับเราออกจากสนามบินมาชั่วโมงกว่าฮะก็มาถึงจุดพักรถ OR แล้วก็สวยงามสะอาดมากเลยครับ แล้วก็นิสัยคนไทยเรานะครับ มาถึงปุ๊บช้อปปิ้งก่อนเลยครับ เดินไปที่โรงแรม เพราะว่าตรงหน้าโรงแรมเนี่ยเขาทำเป็นถนนคนเดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีฮะจะได้มีโอกาสเดินเล่นได้ออกกำลังกายหน่อย อากาศกำลังดีฮะวันนี้ไม่ร้อนมาก ครับและตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมนะชื่อแอบบาซีโฮเทลครับเป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับอายุ 500 ปีครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นคาราวานซารายเป็นจุดพักของกองคาราวานฮะตั้งแต่สมัยโบราณมา ปัจจุบันนี้ดัดแปลงอาราอารามปรับปรุงเป็นโรงแรม 5 ดาว สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ตามมาครับ ระหว่างที่รอเช็คอินนะฮะเข้ามาที่โรงแรมปุ๊บโปรแกรมนี้ชอบมากเลยสบายๆครับลงเครื่องมานั่งรถมานะฮะถึงโรงแรมปุ๊บทานข้าวเช้าครับเวลานี้ประมาณเกือบ9 โมงฮะวันนี้ไกด์บีก็ทานอาหารท้องถิ่นของที่นี่ครับเป็นไข่เจียวแล้วก็ใส่กับ มะเขือเทศฮะแล้วก็มีน้ำมันนิดหน่อยทานกับขนมปังฮะจริงๆอาหารเขามีหลากหลายเยอะมากเลยฮะเลือกไม่ถูกเลยเอาอันนี้มาก่อน โอ้ห้องพักสวยมากเลยครับ ชอบจังเลยทัวร์นี้มาถึงแล้วทานข้าวเข้าที่พักก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยว ก็เดี๋ยวจะเที่ยวกันที่ไหนอย่างไร ฝากกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ